สวัสดีครับ มาเจอกับนิทานสนุกๆของนิทานเพื่อนรักตำรวจตระเวนชายแดนกัน วันนี้ ลองทายกันดูซิว่า เจ้าปลาตัวนี้เนี่ยมีอายุกี่ปี ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเด็กๆของเราเนี่ยยังอ่านหนังสือไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่รู้เป็นอันขาดว่าตัวหนังสือเขียนว่าอัลบ้าปลาร้อยปี คุณครูสามารถใช้ คำถามได้ตั้งแต่หน้าปกเลยว่าเด็กๆนี่คือเจ้าปลาอัลบ้าเด็กๆลองทายดูสิว่าเขามีอายุกี่ปี คุณครูบอกให้นิดนึงว่าอายุมากอายุยืนมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นคุณปู่คุณตาหรือคุณทวดยังได้เลย ถ้าเด็กๆทายไม่ถูกเดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะนิทานเพื่อนรักเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอัลบ้าปลาร้อยปีเขียนเรื่องและภาพโดยลอร่าฮอชอนแปลโดยนานกฮูกพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่มูอ่านนิทานให้ฟัง อัลบ้าปลาร้อยปีเรื่องและภาพลอร่าฮอชอนแปลโดยนานกฮูก นี่คือเรื่องราวของปลาอายุ100ปี ว้าวเธอมีชื่อว่าอัลบ้าอาศัยอยู่ในแนวปะการัง อัลบ้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายของท้องทะเล ตลอดช่วงชีวิตอันยืนยาวของเธอเรื่องราวของอัลบ้าได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าปลาตัวหนึ่งชื่อปลา Rough Eye Rockfish อายุยืนถึง205ปีเลยนะเป็นปลาที่ถูกพบที่ชายฝั่ง阿拉สกานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของเขากันกาลครั้งหนึ่งเมืองเล็กๆที่แสนสงบแห่งนี้เป็นเมืองที่มีน้ำทะเล สีฟ้าสดใส และใต้ผิวน้ำเนี่ย ก็ยังอุ่น บริเวณที่ใกล้ๆชายฝั่งก็ยิ่งอุ่น มีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยฝูงปลาหลากสีเรืองแสงแหวกว่ายไปมาพวกเขาแอบมองจากที่ซ่อนดูสิมีตัวไหนแอบมองจากที่ซ่อนบ้างนะ เพราะว่าอยากรู้อยากเห็นว่ามีตัวอะไรว่ายผ่านไปผ่านมาบ้างท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั้นมีปลาสีส้มตัวเล็กๆตัวหนึ่งชื่อว่าอัลบ้าใครหาเจอบ้างนะปลาสีส้มตัวเล็กๆชื่อว่าอัลบ้าอาศัยอยู่ในเปลือกหอยเก่าๆที่มีลายจุด หน้านี้น่าสนุกมากเลยที่เราจะหากันอยู่ไหนนะ เปลือกหอยที่มีลายจุด เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีลายจุด เอ๊ะ ตรงนี้ไม่ใช่ลายจุด เปลือกหอยที่มีลายจุด ปลาสีส้มตัวเล็กๆ เจออัลบ้าแล้ว อัลบ้าชอบเก็บของสวยงาม ฉันมักจะได้เจอของดีๆอยู่เรื่อยๆ เธอบอก แล้วก็ยังได้เจอของชิ้นพิเศษที่แสนถูกใจในวันคล้ายวันเกิดของเธอทุกปีด้วย เธอชอบของที่มีรูปร่างกลม ลายจุด ลายทาง บางทีก็มีปุ่ม หนาม แล้วก็สีสันสดใส หรือของที่เป็นชิ้นเล็กๆ ที่หยักแล้วก็หมุนเป็นเกลียว เวลาผ่านไปหลายปี อัลบ้าก็เลยมีของสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ และมีสมบัติแสนรักเป็นของสะสมพิเศษมากขึ้นเต็มไปหมดเลยดูสิ โอ้โห อัลบ้านี่เก็บของได้เยี่ยมมากเลยจริงๆนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป อัลบ้ากลับเจอของที่สวยงามน้อยลงน้อยลงทุกที แต่เจอวัตถุแปลกประหลาดที่ดูไม่เป็นมิตรมากขึ้นทุกทีเหมือนกัน อัลบ้าเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของแนวปะการัง และการจากไปของเพื่อนๆ ปีแล้วปีเล่า เด็กๆดูสิเพื่อนปลานะ ตอนนี้อยู่เยอะเลย ก็ค่อยๆมีน้อยลง น้อยลง แล้วก็ไม่เหลือใครเลยนอกจากอัลบ้าอยู่ตัวเดียว เนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีต่อมาของอัลบ้า เธอก็พบว่าดูสิ ไม่มีใครมาร่วมฉลองวันเกิดด้วยอีกแล้ว และไม่ว่าพยายามจะเสาะหา เธอก็ไม่เจอของที่สวยงามให้เก็บสะสมเลยแม้แต่ชิ้นเดียว อัลบ้ารู้สึกเศร้าใจมาก แต่ก็ยังไม่ท้อใจนะ เธอแหวกว่ายน้ำขุ่นๆไปเรื่อยๆ ว่ายไปไกลจากบ้านของเธอมากขึ้น มากขึ้น ไปไกลกว่าที่เธอเคยไปมาทุกๆทีเลยล่ะ ทันใดนั้น อัลบ้าก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ดูสดใสส่องแสงสว่างอยู่ในความมืด เมื่อว่ายเข้าไปใกล้ๆ เธอก็พบว่ามันคือไข่มุก นี่ไง สุดยอดไปเลย เธอร้องอย่างดีใจ อัลบ้าพยายามจะเขม่วตัว ฮึบ ฮึบ แล้วมุดเข้าไปข้างใน สำเร็จแล้ว เธอร้องอย่างดีใจแล้วใช้ครีบหนีบสมบัติชิ้นวิเศษสุดไว้แน่นเลย แต่ทันใดนั้น เจ้าเปลือกหอยประหลาดนี้ก็เริ่มขยับกระดุกกระดิก แล้วก็ค่อยๆลอยไปตามกระแสน้ำ ไม่ว่าจะดิ้นยังไง ก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากเปลือกหอยประหลาดนี้ได้ อัลบ้าได้แต่พยายามล่องลอยไปกับเจ้าเปลือกหอยพิเศษอันนี้ ในที่สุดอัลบ้าก็ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ที่ที่มีโลกแปลกใหม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยมีสัตว์ประหลาดมหึมาลอยอยู่เหนือผิวน้ำส่องแสงสว่างอยู่ในความมืด อัลบ้าเห็นวัตถุชิ้นเล็กชิ้นน้อยลอยไปทั่วเลยพวกมันดูคล้ายซากต่างๆที่อัลบ้าเคยเห็นตามแนวปะการังอัลบ้ามองไปที่แสงไฟอัลบ้าเริ่มรู้สึกอยากกลับบ้านจังเลยเปลือกหอยเก่าๆที่มีลายจุดของเธอ ไม่ได้กลับมาตั้งนานแล้วเนาะเป็นที่ที่อัลบ้ารักมากเลยแล้วเปลือกหอยเก่าๆลายจุดของอัลบ้าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เช้าวันถัดมา เด็กหญิงคนหนึ่งไปเดินเล่นตามแนวชายหาดเพื่อหาของสวยงามไปสะสมสิ่งที่เธอเจอวันนี้ ไม่ใช่สมบัติแสนสวยแต่เป็นอัลบ้า เธอมองดูปลาที่ติดอยู่ในขวดจนแทบขยับตัวไม่ได้แล้วก็บอกว่า ฉันจะช่วยเธอออกมานะจากนั้นเธอก็มองไปที่ขวดและถุงพลาสติกที่กระจายไปทั่วทั้งหาด แล้วก็คิดว่าขยะพวกนี้ จะต้องมาจากเมืองที่เธออยู่แน่ๆเลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละฉันคิดว่าฉันจะต้องจัดการกับปัญหานี้แล้วแหละอัลบ้าดิ้นคลุกคลักอยู่ในขวดเด็กหญิงก็รีบตอบว่าไม่ต้องกลัวนะฉันจะปล่อยเธอลงในทะเลทันทีแต่ต้องเป็นทะเลที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยก่อน เด็กหญิงช่วยจับอัลบ้าออกมาจากขวดแล้วก็ปล่อยอัลบ้าให้อยู่ในตู้ปลาเวลาที่มีผู้คนมาถามถึงปลาสีส้มตัวนี้เด็กหญิงก็จะเล่าให้พวกเขาฟังว่าเขาเจออัลบ้าในสภาพยังไงสภาพที่อยู่ในขวดแล้วก็ขยับขยุกขยิกไม่ได้เลยนะสิทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาจะต้องเปลี่ยนวิถีในการใช้ชีวิตแล้วแหละผู้คนในเมืองก็เลยช่วยกันสะสางทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็สถานที่ต่างๆพวกเขาช่วยกันเก็บเศษขยะที่กระจายอยู่ทั่วทั้งเมืองรวมถึงชายหาดแล้วก็ในทะเลจนกระทั่งทะเลค่อยๆกลับมาสะอาดสดใสอีกครั้ง เมื่อทะเลสะอาดพอที่จะปล่อยตัวอัลบ้ากลับลงไปได้แล้วเด็กหญิงจึงบอกลาแล้วก็ปล่อยอัลบ้าลงไปในทะเล อัลบ้าดีใจมากที่จะได้กลับบ้านเอ๊ะตอนนี้บ้านของฉันจะเป็นอย่างไรบ้างนะเธอยังคงเก็บไข่มุกล้ำค่าติดตัวไว้ด้วยแล้วก็รีบแหวกว่ายไปตามหาบ้านเปลือกหอยที่มีลายจุดแล้วก็สมบัติที่เธอสะสมไว้เมื่อกลับมาถึงบ้านอัลบ้าพบว่าทะเลสะอาดจังเลยเพราะพวกวัตถุแปลกๆที่ดูไม่คุ้นเคยดูไม่เป็นมิตรหายไปหมดแล้วแล้วก็ในวันเกิดครบรอบ100ปีของอัลบ้าเธอก็จะจัดงานฉลองวันเกิดให้กับเธอแล้วก็เพื่อนๆท่ามกลางแนวปะการังที่กลับมาสดใสสะอาดแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ไข่มุกแสนสวยที่เป็นของสะสมชิ้นใหม่ของอัลบ้าทำให้เพื่อนๆต้องล้อมวงเข้ามาดูด้วยความวิเศษสุดเลยอัลบ้าเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงผู้กล้าหาญที่ช่วยรักษาปกป้องท้องทะเลเอาไว้แล้วก็ยังได้ช่วยชีวิตของอัลบ้าอีกด้วย เธอเห็นไหมแนวปะการังพวกนี้เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่มีสีสันสวยงามไม่เหมือนใครในโลกเลยแหละหากย้อนกลับไปดูในนิทานนะเธอก็จะเห็นเพื่อนของอัลบ้าตัวไหนบ้างเอ่ยใครจำตัวไหนได้บ้างเด็กๆจะเรียกปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโม่ปลาผีเสื้อแก้มฟ้า หรือปลาผีเสื้อทองโอ้มีตั้งหลายอย่างมี lobster จุดม่วงมีปลาสินสมุทรด้วยหน้านี้น่าสนุกมากเลยที่เราจะต้องหาหน้านี้นะแล้วว่าเขาอยู่ไหนนะปลาผีเสื้อแก้มฟ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยดูซิช่วยกันหาซิหน้านี้ เจอแล้วนี่ไงนี่ไงปลาผีเสื้อแก้มฟ้าอยู่ตรงนี้นี่เองเห็นไหมอยู่ตรงนี้ นี่ไง แล้วดูซิมีปูปะการังจุดแดงอยู่ตรงไหนไหมนะ อุ้ยเราไม่มีเวลาหาปล่อยให้เด็กๆได้หยิบได้จับได้ค้นหาตัวละครในนิทานดูนะครับเพราะว่าตัวละครในนิทานเนี่ยหลายๆตัวคุณครูก็น่าจะรู้จักและบอกเล่าเรื่องราวให้เด็กๆรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นม้าน้ำมีปลาอะไรอีกนะมีปลานกแก้วโอ้มีปลาอีกหลายตัวเลยปลานีโม่ที่เด็กๆเรียกแล้วก็แนะนำเด็กๆไปว่าอ๋อปลานีโม่จริงๆแล้วเขาชื่อว่าปลาการ์ตูนข้อมูลความรู้อยู่ด้านหลังมีแล้วคุณครูอย่าลืมอ่านให้เด็กๆฟังด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เทคนิคน่ารักน่ารักกับนิทานเรื่องอัลบ้าปลาร้อยปีได้ยังไงบ้าง เทคนิคการเล่านิทานที่นำมาฝากคุณครูวันนี้เราเรียกว่าโต๊ะนิทานโต๊ะนิทานคุณครูก็เพียงหาวัสดุหาของที่เป็นตัวละครเหมือนในนิทานอุปกรณ์ที่มีอยู่ในเรื่องแล้วเราก็เอามาวางไว้วันนี้พี่มูเตรียมอะไรมาบ้างหาปลาสีส้มตัวเล็กๆไม่ได้แต่ได้ปลา ปลาตัวนี้เหมือนไม่อยู่ในเรื่องเลยชื่อว่าปลาอะไรนะปลาผีเสื้อทองใช่ไหมเอ่ยเราก็ขอมาแทนเจ้าอัลบ้าของเราไข่มุก ที่อัลบ้าไปเก็บได้แล้วก็ใช้ดินน้ำมันมาปั้น ดงปะการังดอกไม้แสนสวยก็ใช้ดอกไม้ที่หามาได้เปลือกหอยลายจุดนี่ไงบ้านของอัลบ้าของสะสมของอัลบ้าอยู่ในจาน แล้วก็มีขยะ ขยะหาง่ายมากเลยหาง่ายกว่าอย่างอื่นเลยอ่ะเรามาเล่านิทานเรื่องนี้โดยใช้เทคนิคโต๊ะนิทานกันคุณครูก็เตรียมของวางไว้ข้างหน้าตัวเราแล้วก็เริ่มเล่าให้เด็กๆฟังกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีปลาสีเหลืองสดใสตัวน้อยๆว่ายไปว่ายมาอยู่ในท้องทะเลโอ้เธอมีอายุที่ยืนยาวมากเลยเธอมีอายุถึง100ปีทีเดียวนะ แล้วก็เธออาศัยอยู่ในแนวปะการังที่มีดอกไม้สวยงาม บางตัวก็แอบมองอยู่ เฮ้ มีอะไรอยู่บ้างนะ ซ่อนตัวอยู่ในดงปะการังดอกไม้น้ำ เห็นไหม ใต้ทะเลนะ มีดอกไม้สวยๆ มีปะการังสวยๆเยอะเลย แล้วก็ที่บ้านของอัลบ้าก็จะมีเปลือกหอยลายจุดที่เธอเนี่ยอาศัยอยู่ แล้วเธอก็ยังมีของสะสมที่เธอชอบไปหา เป็นของสีสวยๆ เป็นเปลือกหอยหลากหลายสี ที่เธอเก็บสะสมไว้ รอบๆตัว เก็บไว้ทุกปีทุกปี เธอมักจะดีใจว่าเธอเป็นปลาที่โชคดี เพราะเจอของแสนสวยเหล่านี้ตลอดเลย ยิ่งใกล้วันเกิดของเธอนะ เธอก็จะได้เจอของชิ้นที่น่ารัก โอ้ อัลบ้ามีความสุขมาก เวลาที่ได้เล่นได้จับกับของที่เธอสะสม แต่นานวันเข้านานวันเข้า อัลบ้าเนี่ยก็ไม่เจอของชิ้นใหม่เลย หายังไงก็หาได้เท่าเดิม แต่กลับเจอของแปลกๆมากขึ้น ของแปลกๆ อัลบ้าไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไร แต่มันก็ลอยปนมาอยู่แถวๆบ้านเธอ อยู่ๆมันก็ลอยมา บางทีมันก็แยกชิ้นส่วนกัน แล้วก็ลอยมาอยู่หน้าบ้านอัลบ้าเต็มไปหมดเลย บางทีก็ลอยมาเป็นซากอย่างนี้ด้วย อุ้ย ดูสิ บ้านอัลบ้าที่เคยสวยๆ กลับเต็มไปด้วย ขยะ ใช่ แต่อัลบ้าไม่รู้จักหรอกขยะ วันหนึ่ง อัลบ้าก็พยายามจะหาของที่เธอสะสม เธอก็เลยออกจากบ้าน เปลือกหอย แล้วก็ว่ายไป แต่ก็ไม่เจออะไรเลย นอกจากของแปลกๆพวกนี้ เธอก็ว่ายไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเธอก็พบกับอะไรบางอย่างในความมืดมิด เธอก็เจอไข่มุก แต่มันไม่ใช่ไข่มุกที่ลอยอยู่นะ มันไปอยู่ในขวดแก้ว อัลบ้าก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันอยู่ในขวดแก้ว แต่อัลบ้ารู้ว่ามันเหมือนเปลือกหอยเลย อัลบ้าก็เลยตัดสินใจว่ายเข้าไป ชึบ เพื่อหยิบไข่มุกมา ชัยโย ฉันหยิบไข่มุกได้แล้ว แต่ อัลบ้าไม่สามารถเอาตัวออกมาจากเปลือกหอยอันประหลาดนี้ได้ จะขยับยังไงก็ทำออกมาไม่ได้ ตัวเขาติดแน่นจนทำให้ไปไหนไม่ได้เลย แต่เจ้าขวดก็ค่อยๆลอยขึ้น ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้การละ ฉันต้องช่วยเจ้าปลาน้อยก่อน แต่จะปล่อยปลาน้อยลงทะเลเมื่อทะเลสะอาด เด็กผู้หญิงก็เลยไปบอกเพื่อนๆว่าไม่ได้การละ พวกเราเนี่ยสร้างขยะเยอะมากเลย พวกเราจะต้องช่วยกันจัดการอะไรแล้วแหละ เด็กผู้หญิงก็เลย ช่วยอัลบ้าก่อน โดยการปล่อยอัลบ้าให้ไปอยู่ในตู้ปลาไปอยู่ในตู้ปลาก่อนนะอัลบ้านะ เวลาใครมาถามถึงเขาก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาว่าเจอกับอัลบ้าอยู่ในสภาพไหน แต่ตอนนี้เราจะต้องมาจัดการกับขยะที่มีอยู่ทั่วเมืองก่อน คนในเมืองก็เลยช่วยกันเก็บขยะ จัดการกับเจ้าขยะทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยดูสิแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เด็กผู้หญิงก็เลย ปล่อยอัลบ้าลงไปในท้องทะเล โดยที่อัลบ้าของเราก็ยังไม่ลืมเก็บไข่มุกไปด้วยนะอัลบ้าได้กลับไปที่ดงปะการังแสนสวยของเธอ ได้กลับมาที่เปลือกหอยลายจุดของเธอ กลับมาชื่นชมกับ ของที่เธอสะสมแล้วก็วางของชิ้นใหม่ไว้เพื่อรอรับเพื่อนๆด้วยในงานวันเกิดครบรอบ 100 ปีของเธออัลบ้ามีความสุขมากที่ได้กลับมาอยู่ในแนวปะการังแสนสวย บ้านเปลือกหอยลายจุดเก่าๆของเธออย่างมีความสุขเพราะทุกคนช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดท้องทะเลที่เป็นบ้านของอัลบ้าแล้ว โต๊ะนิทานไม่ต้องมีอะไรเยอะ มีของง่ายๆที่เราหาได้ เด็กๆได้ฟังนิทานจากหนังสือในรอบแรก หลังจากนั้นเขาจะมีภาพแล้วคุณครูก็ทำภาพในหนังสือให้เคลื่อนไหวได้ โดยมือของครูหาอุปกรณ์ใกล้ๆตัวมาใช้ทำโต๊ะนิทานนะครับ แล้ววางไว้เวลาเล่าเสร็จปุ๊บคุณครูก็วางของต่างๆที่คุณครูใช้เล่าเนี่ยวางไว้เลย วางไว้อยู่ในมุมหนังสือก็ได้ หรือวางไว้อยู่ในมุมบทบาทสมมุติก็ได้ ถ้าจะให้ดีแนะนำว่าวางคู่กับหนังสือด้วย ถามว่าวางไว้แล้วทำอย่างไรต่อ วางไว้ วางคู่กับหนังสือ เมื่อเด็กๆว่าง เมื่อเด็กๆเข้ามุม เด็กๆก็อาจจะหยิบของพวกนี้มาเล่ามาพูดตาม เป็นการที่เขาเนี่ยได้ฝึกพูดใช้ภาษาที่เขาจดจำจากเรื่อง แล้วก็สร้างประโยคของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นแนวทางในการพัฒนาภาษาของเด็กๆ มีหลากหลายวิธี ง่ายที่สุดเล่านิทานอ่านหนังสือ แล้วก็หากิจกรรมทำกับเด็กๆต่อนะครับ ขอบคุณครับ